โอเคฮะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอืมก็คลิปนี้ผมก็จะมา ชำแหละ deck profile นะครับ หรือว่ามาแนะนำในทางการจัด deck เผ่าสัตว์น้ำนะครับผมเป็น deck เผ่าสัตว์น้ำสาย skill นั่นเองนะครับผมอืมก็มารับชมกันได้เลย master skill ที่ผมเลือกใช้ครับ ผมจะเลือกใช้เป็นคุณบรรทม คุณบรรทมเนี่ยมีความสามารถบอกว่า เมื่อไดโนการ์ดในสนามติดสภาวะหลับ เราจะได้รับ ดี พี สองจุดนะครับผมอืมถ้ามีตัวติดหลับเมื่อไหร่ค่าไล่เราจะบวกสองทันทีนะครับ แล้วก็ skill อีกอย่างหนึ่งจ่ายสามเปลี่ยนสภาวะอะไรก็ได้ครับ ที่เป็นสภาวะผิดปกตินะ ให้เป็นสภาวะหลับได้หนึ่ง turn อืมเอามาเปลี่ยนสภาวะได้ พอเปลี่ยนเสร็จมีตัวนอนเราก็จะได้ค่าไล่สองคืนนั่นเองนะครับ เป็น master ที่เอามา combo กับ deck นี้นั่นแหละ นะครับผม อ่ะมาครับมาดูที่โซน creature กันก่อน โซน creature ใส่มาประมาณ ยี่สิบเก้า ใบถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่ะสองใบแรกผมใส่อีลาสโมซอรัสนะครับ เป็นของธรรมดาแล้วก็เอมเมอรัลก็ไม่ได้แตกต่างกันหรอกนะครับ ต่างกันแค่พลัง ความสามารถก็คือถ้าไดโนการ์ดในสนามติดสภาวะผิดปกติและและไม่มีการ์ดใน Attack Line ของผู้เล่นคนอื่น การ์ดนี้จะสามารถโจมตีไปที่ master card ได้ทันทีนะครับ ก็เป็นการ์ดที่เก่งนะ ตีข้ามลายได้เลยนะครับ ขอแค่ว่ามีตัวผิดปกติแล้วก็เขาไม่มีการ์ดใน Attack Line แล้วก็ตีใส่เลือดเขาได้เลยนะอืมใส่มาสองใบครับ ใบต่อมาเป็นตัว combo กับคุณบรรทมนะครับ นั่นก็คือเจ้า ดิฟบูเรโนหรือว่าใครจะใส่เป็นบูเรโนธรรมดาก็ได้ใบนั้นหาโคตรยากผมใส่ดิฟบูเรโนแทนนะครับ ความสามารถก็เหมือนกันนั่นแหละต่างกันแค่ stack พลังเฉยๆนะครับ ความสามารถของบูเรโนคือจ่ายค่าไล่สองสั่งให้ไดโนเป้าหมายหนึ่งใบ ติดสภาวะหลับหนึ่ง turn อ่ะ master skill บรรทมก็จะทำงานนั่นเองนะครับ เมื่อมีตัวติดหลับ เราจะได้ค่าไล่บวกสองก็หมายความว่าเราจ่ายค่าไล่ศูนย์ของบูเรโนเพื่อใช้ skill อ่ะเพราะว่าเวลาเราจ่ายจ่ายสองเนี่ย ค่าไล่เราจะคืนมาสองนั่นเองนะครับ ก็เหมือนกับว่าเราใช้ skill บูเรโนฟรีหรือว่าใช้ skill บูเรโนด้วยค่าไล่ศูนย์นั่นเองนะครับ ถ้าอยู่กับคุณบรรทมใส่มาสามใบ ใบต่อมาเป็นตัวจ่ายสภาวะรองของ deck นะครับ นั่นก็คือเจ้าทัวแรงกีผมใส่มาสองใบนะครับ หรือว่าจะใส่สามก็ได้นะ ความสามารถทัวแรงกีคือ มันมีมันเลือกใช้ได้สองอย่างนะ คือจ่ายสองให้ไดโนหนึ่งใบสับสนหนึ่ง turn หรือจ่ายสามให้ไดโนหนึ่งใบหลับหนึ่ง turn ก็เอามา combo กับคุณมันบรรทมได้นะ skill ที่สองอ่ะก็คือจ่ายสาม จ่ายสามใช่ไหมพอมีตัวหลับบรรทมคืนอีกสองก็หมายความว่า นั่นก็อาจจะหมายความว่าเราจ่ายค่าไล่หนึ่งเพื่อเสกเขาหลับได้ถ้าอยู่กับคุณบรรทมอืมเก่งครับ จากจ่ายสามเป็นจ่ายหนึ่งเสกเขานอนได้ หรือว่าจะเอามาเสกสภาวะสับสนก็ได้เหมือนกัน อ่าใบต่อมาไทโรซอรัสเป็นใบแจกสภาวะบาดเจ็บทั้งสนามนะครับ แล้วก็เอามา combo กับเอ่อ skill ที่สองของคุณบรรทมได้ก็คือ เมื่อ เอ้ยไม่ใช่อ่ะความสามารถไทโลก่อนนะความสามารถไทโลบอกว่าเมื่อเข้ามาในสนามลายหนึ่งลายของผู้เล่นหนึ่งคนจะติดสภาวะบาดเจ็บลดพลังป้องกันลงสองร้อยห้าสิบนะครับก็ใช้ skill บรรทม combo ได้นะก็คือจ่ายสามเปลี่ยนให้ตัวหนึ่งอ่ะมาลงไปนอนพอมีตัวลงไปนอนเราก็จะได้ได้ค่าไล่สองคืนนั่นเองนะครับ เอามา combo นั้นได้ หรือว่าเอามาเคลียร์เลนฝั่งตรงข้ามก็ได้ถ้าไดโนเขามีแต่ตัว defense น้อยๆก็ลงไทโลมาเขาก็แตกหมดนะครับผมอืม อ่ะต่อมาอันนี้แลมโฟลิงคัส อินเตอร์มีเดียสใส่มาสามใบเอามา combo นั่นเองนะครับผม combo กับคุณบรรทมนั่นแหละอืมความสามารถคือจ่ายสี่ เอาไดโนฝ่ายเรา เอ้ยไม่ใช่สั่งให้ไดโนหนึ่งใบของใครก็ได้นะหลับไปก่อนสอง turn แล้วก็เอาไดโนฝ่ายเราขึ้นมือ ก็เมื่อมีตัวติดหลับบรรทมได้อีกสองก็หมายความว่าจากจ่ายสี่ก็จะเป็นจ่ายสองนั่นเองนะครับใส่มาสามใบ อาจจะเอามายกไทโลลงไทโลมาใหม่ก็ได้อืม เล่น combo ได้หลายแบบนะ มาใบต่อมาแลมโฟลิงคัสอ่าของธรรมดาใส่มาอย่างละใส่มาสามใบนะครับ ความสามารถของแลมโฟลิงคัสบอกว่าจ่ายค่าไล่สาม ให้ไดโนของเราอ่ะนอนไปก่อนสอง turn แล้วก็ยกไดโนฝั่งฝั่งไหนก็ได้ขึ้นมือนะครับมีตัวนอนบรรทมได้อีกสองเป็นไง combo ง่ายๆนะครับใส่มาสามใบ ต่อมา นัคเคิลออสเตียใส่มาสองใบความสามารถคือเมื่อลงลงเพื่อนลงไดโนการ์ดที่ค่าไล่ไม่เกินสามได้ทันทีนะครับโดยไม่เสียค่าไล่ จากมือนะอืมใส่มาสองใบ อ่าใบต่อมาไลโอโพโดดอนใส่มาสองใบความสามารถคือเมื่อมันตีถ้าในสนามมีสภาวะผิดปกติอยู่ไดโนการ์ดหนึ่งเป้าหมายจะสับสนหนึ่ง turn นะครับเอามาแจกสภาวะสับสนนั่นเองเก่งนะ อ่าบูเรโนใส่มาสามใบก็คือความสามารถคือเมื่อลงเราก็ได้จั่วหนึ่งแค่นั้นแหละใส่มาสามใบพอ พีเรเตอร์ X ก็ตัวนี้เก่งนะหลังเขาปรับกติกาใหม่นะครับเนื่องจากมันมี red zone นั่นแหละอืมความสามารถของ Predator X ก็คือเมื่อไดโนการ์ดในตัวนี้โจมตีเผ่าสัตว์น้ำทุกใบจะเพิ่มพลังโจมตีสองร้อยจบ turn เอฟเฟกต์คล้ายๆไทแรนโนซอรัสนะของเผ่าสองขาหรือว่าทีเล็กนั่นแหละอืม skill คือ skill อีกอย่างเมื่อการ์ดใบนี้ตีเสร็จไดโนการ์ดทุกใบที่ Attack Line ฝ่ายตรงข้ามที่ไม่โดนสถานะผิดปกติจะต้องย้ายไปที่ Defense Line เป็นระยะเวลาหนึ่ง turn ก็เป็นการเปิดประตูให้อีลาสโมไปเจาะเลือดเขานะครับเอามา combo กันได้ใส่มาใบหนึ่งจีโอสเตอร์เบอร์เกียเอาการ์ดสามใบในสุสานเราออกจากเกมสามใบแล้วก็เก็บ magic ขึ้นมือได้ความสามารถมีแค่นั้นแหละคือเก่งใส่มาใบเดียวโครโนอันนี้ใส่มาใบเดียวครับ สติ๊กโซซอรัสใส่มาหนึ่งใบเพราะว่ามันใส่ได้แค่นี้ก็เลยใส่แค่หนึ่งพอความสามารถคือจ่ายสามมันจะไม่ตกเป็นเป้าหมายใดๆหนึ่ง turn แล้วก็มี skill อีกอย่างอ่ะอ่านเองแล้วกันฮะมันยาวขี้เกียจอ่ะอืม นะครับจริงๆก็เอามาใช้แค่เทคสองนั่นแหละเอามายื้อนะครับผมจ่ายสามมันไม่ตกเป็นเป้าหมายใดๆแค่นี้เก่งแล้ว อ่ะเจอเป็นโอเดคิลัสใส่มาหนึ่งใบเมื่อมันตายจากสนาม เราจะได้เราเราจะสามารถเก็บ magic จากสุสานเราขึ้นมือได้ แล้วก็ทิ้งหนึ่งเรารับ ดี พี หนึ่งจุด skill มันนะทิ้งการหนึ่งใบรับ ดี พี หนึ่งจุด แล้วก็ใช้ไปแล้วก็ยังสามารถโจมตีได้นะครับ ไม่ใส่มาใบเดียวพอเอามาทิ้งเล่นๆนั่นแหละ หรือว่ามันตายก็เอามาเสกหลับได้เหมือนกันความสามารถคือเมื่อมันติดสภาวะหลับมันจะลงสุสานนะครับ แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้ตกสุสานสั่งให้ไดโนเป้าหมายหนึ่งใบติดสภาวะหลับหนึ่ง turn อ่าเอาอาจจะเอามา combo กับเจอแมนก็ได้เจอแมนทิ้งเหมยตัวหนึ่งนอน พอมีตัวนอนบรรทมได้อีกสอง แล้วก็จะได้รับ ดี พี คืนด้วยอ่ะใบถัดมาก็ทาเป็นจาราของสามัญอยู่แล้วใส่มา ที่มันเหลือเมื่อลง เปิดมือผู้เล่นอีกฝ่ายแล้วแล้วเราก็เลือกทิ้งในใบหนึ่งแล้วก็เมื่อมันตาย หาเผ่าปีที่ค่าไล่ไม่เกินสามมาขึ้นมือได้ โอเค เรามาดูที่โซน magic นะครับ ผมขออนุญาตตัดคลิปนะ มาฮะมาดูที่โซน magic magic เนี่ยใส่มา สามสิบ ใบนะครับผม deck นี้ก็รวมๆก็มี หกสิบ ใบนั่นแหละอืม อ่ะเป็นการ์ดพื้นที่ครับ magic สองใบแรกรากูนฟิล ใส่มา สอง ใบเลยทีเดียว เนื่องจากกฎใหม่มี field support ก็คือเก่งมาก field field support คืออะไรก็คือ ถ้าเราลงไดโนที่ค่าที่เป็นเผ่าเดียวกันกับ field ที่ระบุจะจะสามารถลดค่าร่ายในการลงได้หนึ่งนะครับ ต่อหนึ่งตัวนะ นะครับ ไม่ใช่ว่าแบบมีสองใบลด ดี พี สองให้เผ่าน้ำนะ ไม่ใช่นะ field support ก็คือสมมุติผมจะลงทัวร์แรงกีใช่ไหมปกติจะลงค่าร่ายสาม ผมใช้ field support อ่ะจับลากูนฟิลนอนค่าร่าย ค่าร่ายของทัวร์แรงกีจะจะโดนลดลงไปหนึ่งจุดก็จะเหลือสอง ถ้าเรามีสองใบเราก็จับนอนสองใบ แล้วก็ลงสมมุติลงทัวร์แรงกีด้วยค่าร่ายหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าลดได้แค่ตัวเดียวนะ แล้วก็ลดเอ่อ ดี พี เวลาเราสวมใส่ armor ด้วยของเผ่าเฉพาะทางนะ โอเค field support ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นเป็นกฎการเล่นชุดใหม่นั่นเอง อ่ะ ลากูนฟิลนะครับ มีความสามารถคือเผ่าสัตว์น้ำของเรา เอ้ย เผ่าสัตว์น้ำทุกใบนะครับ ของทุกฝ่ายนะ ลดค่า ดี พี ในการใช้ skill ลง หนึ่ง จุด สมมุติผมใช้ skill ของบูเดโนใช่ไหมจ่าย สอง จากจ่าย สอง จะเป็น หนึ่ง นะครับผมก็คือโดนลด ดี พี ลงไป หนึ่ง จุดนั่นเอง อ่ะใส่มา สองใบ เอามา field support แล้วก็เอามาจ่าย skill อ่าทำให้ค่าร่ายในการจ่าย skill เรามันลดลงนั่นเองนะครับ ก็จะได้เก็บ ดี พี ไปใช้ไปทำอย่างอื่น Black Hole ใส่มา สอง ใบ ก็เป็นการ์ดสามัญอยู่แล้วแหละ ความสามารถคือดูดการ์ดทุกใบของทุกฝ่ายแม่งไปนอกเกมนะครับ การ์ดทุกใบนะที่เป็น Dino Card นะครับ ชุดเกราะไม่โดนดูดนะ ดูดแค่ไดโนนะครับผม แล้วก็ผู้เล่นทุกคนจะจั่วการ์ดสามใบนะ ใช้ได้แค่ turn ของเรานะ จะใช้เคาน์เตอร์ไม่ได้นะครับ อืม น่าเสียดายเขาแก้ใหม่ Resurrection Skill ก็ใช้ความสามารถของ Action Card ในสุสานของฝ่ายใดก็ได้อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ฟอสซิลชุบชีวิตไดโนเป้าหมายหนึ่งตัวจากสุสานเข้าสนาม Thunderbolt อันนี้ของสามัญอยู่แล้ว ยกเลิก Action Card ใบหนึ่งที่กำลังร่ายนั่นแหละ Earthquake ระเบิดตัวตีหนึ่งตัวทอร์นาโดเตะไดโนที่เป็นในสวม armor ขึ้นมือซึนามิระเบิดตัวผิดปกติทิ้งไปซะนะครับทำลายทิ้งไปเลย Negotiation of Light ทิ้งหนึ่งเตะไดโนตัวหนึ่งเข้ากองของใครก็ได้นะ บัตรเอาเอา Attack ไปลด Defense ถ้าเหลือศูนย์ก็แตกแค่นั้นแหละ ดี พี Fern ก็ ดี พี สูงสุดของเราจะเพิ่มขึ้น หนึ่ง จุดนะ ผมใส่มาใบเดียว เอามาเพิ่มค่าร่ายใน ให้ deck เรานะครับผม จาก จากเรามี แปด เราก็จะเป็น เก้า ดี พี นั่นเองนะครับ อืม ค่าร่ายเราจะได้เยอะๆ การตัดสินใจที่ไม่สมหวังใส่มา สาม ใบ อันนี้เอามากดดันผู้เล่นฝั่งตรงข้ามนะครับผม อืม ถ้าโดนทีนี่ปวดหัวนะ ความสามารถของมันก็คือของการ์ดใบนี้นะ ผู้เล่นเป้าหมายเลือก ใน creature ที่ โอ้ยไม่ใช่ ผู้เล่นเป้าหมายเลือกว่าจะยอม ให้ไดโนให้ไดโนของตนลงสู่สุสานหรือยอมเสีย ดี พี สี่ จุด คือแม่งโคตรเก่งนะครับ ถ้าเขาไม่เหลือ choice ใด choice หนึ่งเขาก็จะต้องเลือกได้แค่อย่างเดียวสมมุติเขา เขาลงไดโนหมดแล้ว ดี พี เขาหมด อ่ะ เราไล่ปั๊บเขาก็ต้องเสียไดโนตัวหนึ่งแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาไม่เขาไม่เหลือ ดี พี สี่ ให้จ่ายแล้วไง ถ้าใช้เป็นเนี่ยคือเก่งนะใบนี้ ใส่มา สาม ใบ Creature Reinforcement ใบนี้พูดเยอะแล้วนะครับ อืม คลิปมันเดี๋ยวคลิปมันยาว Defective Mirror ใส่มาใบหนึ่งเอามาย้ายเป้าหมาย action ได้เออโอเค แล้วก็เป็นการ์ดคาสนามนะ อยู่ประมาณ สาม อยู่ได้ สาม turn Wind of Change กระแสลมเปลี่ยนทิศ ใส่มา หนึ่ง ใบก็สลับลายใน สลับสลับลายไดโนการ์ดเป้าหมายได้ อืม Disintegrate ระเบิด magic ทิ้งใส่มาที่มันเหลือ Temple Invade อันนี้เอามาฆ่าคอยาวก็คือผู้เล่นทุกคนไม่สามารถนำไดโนการ์ดในสุสานเข้าสนามได้ ก็ เอ้ย เออ ไม่สามารถนำการ์ดในสุสานเข้าสนามได้ มีระยะคงอยู่ถึง สี่ turn Seal Creature ไดโนที่โดนไม่สามารถสั่งใช้งานอะไรได้เลยนะครับ ใส่มา แล้วก็Siren Trident เกราะของเผ่าน้ำที่เก่งมาก ความสามารถคือเฉพาะเผ่าน้ำนั่นแหละ ตัวที่สวมใส่เพิ่มพลังโจมตี สามร้อย แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้ตกสุสานค้น action card ที่ค่าร่ายไม่เกิน สอง มาขึ้นมือได้ เอ้ยไม่เกิน สาม มาขึ้นมือได้ แล้วก็ตัวที่ต่อสู้กับการ์ดใบนี้จะโดนสภาวะบาดเจ็บลดพลังป้องกันลงอ่าสามร้อย deck นี้นะครับก็จะเป็น deck ที่ ผมส่วนตัวผมมองว่าเล่นค่อนข้างยากนะถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ เพราะว่าเราจะต้องตั้งบอร์ดให้ทันนะครับ ถ้าเราโดนตีกดดันตั้งแต่ต้นเกมก็คือจะเล่นยากนะครับ มันไม่เหมือนเผ่าซองขานะที่แบบ มีการป้องกันการตีการใช้ skill ที่สมดุล ก็เผ่าน้ำก็เป็นเผ่าที่เอ่อ เล่นค่อนข้างยากนะ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับอืมถ้า ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยผมแนะนำให้เริ่มจาก deck เผ่าซองขาก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นเผ่าที่มันเล่นง่ายสุดแล้วนะครับผมมีทั้งการตีการป้องกันการจ่ายสภาวะการหาของมีครบเครื่องนะครับผมก็คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ